มาอีกแล้วจ้า Yai Toy Yai Toy คนเดิม <laughs> จวดจาดฟาดบึ่มรอบดึกอีกแล้วคุณขานะคะ วันนี้ตำพริกชัดๆนะคะ วันนี้ Yai Toy นะคะ กินสั่งลาเมนูแซ่บซะหน่อยนะคะ อุปกรณ์ <laughs> เครื่องปรุงร่อยหรอนะคะ สงสัยต้องถอยห่างออกมาสักนิดนะคะตำแตงแครอทวันนี้ใส่ข้าวโพดนิดนึงนะคะ ก็มีหนังไก่ทอดเหมือนเดิมนะคะ ผักล้นถาดนะคะ ผักล้นถาดยอดกระถิน watercress นะคะ มีมะเขือด้วยนะคะ คุณขาวันนี้สปาเกตตี้เหมือนเดิมนะคะ แทนข้าวปุ้นของ Yai Toy นะคะ มามามากินน้ำกันค่ะ จวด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 น้ำกันค่ะ เสียบค่ะหนังไก่กรอบสนั่นค่ะ คุณขามาค่ะมา สวัสดีค่ะมาพบพอคนไทยในตูนิเซียคือเก่านะคะ มาพอ Yai Toy คือเก่ามาพอ Yai Toy คือเก่านะคะเนาะตำจวดจาดฟาดบึมคือเก่ามื้อนี้มื้อนี้ Yai Toy มาในเวอร์ชันปากดำค่ะคุณขาปากดำ มื้อนี้มื้อนี้มีความตั้งใจว่าสิกินสั่งล่าเมนูแซ่บๆจะข้าวหนึ่งจ้าเพราะว่าอุปกรณ์ <laughs> เครื่องปรุงร่อยหรอนะคะร่อยหรอสงสัยจะห่างกันสักนิดนะคะปลาร้ากับบ่มีแล้วเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกับบ้านในเป็นเนาะจ้าเนาะเครื่องปรุงอื่นกะนะร่อยหรอมื้อนี้ Yai Toy ก็เลยว่าเอานะจักน้อยจวดจาดฟาดบึ้มรอบสุดท้ายอันน่าจะเป็นรอบสุดท้ายเดี๋ยวอัน Yai Toy ก็สิหาเมนูอื่นแต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิเป็นหยังเนาะจ้าเนาะแต่ว่ามื้อนี้มื้อนี้นะคะ Yai Toy สิกินแซ่บๆมื้อสุดท้ายนะคะคาบสุดท้ายคาบสุดท้ายรอบสุดท้ายจักหน่อยนึงรอบหน้าจังว่ากันใหม่หาเครื่องปรุงได้จังว่ากันใหม่เนาะจ้าเนาะมามามากินน้ำกันตำแตงแครอทคือเก่าใส่ข้าวโพดนะคะเอ่อ คือเก่าจ้า หนังไก่ทอดนะคะกรอบๆนะคะ Yai Toy ของหมักผักกระถินยอดกระถินนะคะแซ่บๆนะคะผักอย่างอื่นก็คือเก้าเพิ่มเติมก็คือมะเขือมะเขือ Yai Toy มีมะเขือเปาะอีกแล้วจ้ารอบสอง <laughs> จักหน่อยก็หนาหนาวก็มื้อแล้วจ้ามามามากินเว้าหลายใหญ่ห่างก่อนสิกินก็ฝากช่องน้อยๆไว้คือเก่าเนาะจ้าเนาะเบิ่งแล้วมักก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ Yai Toy เด้อจ้าเด้อนะร้านขายอยู่ขายยาก็เบิ่งกันไปเนาะจ้าเนาะอุดหนุนกันไป <laughs> เหรียญบ่เหลือแล้วล่ะจ้าเฮ็ดไปสั่นละอาลงไปบ่ให้หน้าช่องมันว่างมามามากินน้ำกันจ้าคำแรกคำแรกจวดจวดเผ็ดเผ็ด บอกไปคำเดียวว่าเผ็ดอีหลีมื้อนี้ อืม แตะลิ้นเข้าไป <laughs> นี่ตั้งใจตำเผ็ด เครื่องปรุง Yai Toy หมดจ้ะ ก็เลย บ่ดู <laughs> เฮ็ดอีกอย่างมันบ่แซ่บคือเก่าไหมจ้ะ <laughs> เครื่องปรุงบ่พอ หาหาเครื่องปรุงก่อนนะจ้ะเนาะมา เขือ ของมัก อืม อืมเขือไม่แซ่บ อยากกินก้อยเนาะจ้ะ สปาเกตตี้ค่ะบ่ได้เยอะเลย คือกินกับข้าวปุ้นเนาะจ้ะเนาะ อากาศเริ่มหนาวแล้วจ้าวันนี้ อากาศเย็น อากาศดีช่วงนี้ ใส่เสื้อผ้าสบายๆ เริ่ม <laughs> เริ่มสิหนาวแล้ว Yai ต้อย <laughs> หนาวก็สิจมอีกเด้อจ้ะ อืม แซ่บ กินน้ำเลยก็แซ่บ เบื่อบ่จ้ะเบื่อ Yai ต้อยบ่ มาย่ำใดมีอย่างนี้ก็มีแต่ตำแตงแครอทสปาเกตตี้ แซ่บ อืมสีน้ำไหมจ้ะ สดน้ำสดจวด อืม หนังไก่กรอบดีคัก เส้นเมนูหยังล่ะเนาะบัดนี้ Yai ต้อยแนวแซ่บๆบ่มี นี่เบิ่ง Yai ต้อยเวอร์ชัน กินโชว์แนวกินแขกด้วยจ้ะ ของไทยหาเครื่องปรุงก่อน เครื่องปรุงมาแต่ไทยบ่ละว่าจ้ะเมิด สั่งออนไลน์กับแพงเฮ้ยพี่น้อง แพงหลายยายต้อยว่ามีเงินซื้อ <laughs> ออนไลน์มัน มันเป็นหนักน้ำหนักน้ำหนักเนาะจ้าเนาะ น้ำหนักสั่งกิโลแพง บ่คือแถวฝรั่งเศสแถวเบลเยียมแถวฮอลแลนด์แถวเยอรมันเขาเจ้าร้านเอเชียหลายเนาะจ้ะ ยุโรปทุกที่มีหลาย นี่บ่มี งึดอยู่ <laughs> แบบ อืม ได้กินผักน้ำใจจ้ะ ต่อไปก็สิได้กินแนวกินแขกโซ่ มันสิคือบ่ล่ะพี่น้อง อืมเขือ แซ่บ อืม เอาไหม อืม เผ็ดได้ใจครับพี่น้องเอ้ย เวลาก็จวดจวด เวลาก็ล่วงหน้า กินบ่ได้ก็เฝ้านำเวลาพี่น้อง นี่เราคืออร่อยนัว คิดจังไหนปลูกต้นเดียว พอติดหลายต้นนี่จ้ะมันตายก็เลยได้ต้นเดียว พออีกตอนนี้พอท่านเนาะมันหนาว รอรอบหน้า มันมีผักหลายจ้ะ ผักถือฝนมื้อนั้น มันยอดแตกออก ว่าเตอเคสยอดกระถินบักเขืออุ้ยพุ่งจวดจวดขึ้นพี่น้องเอ้ยมันซ่อนบักพริกคือกัน มาทำยายตาสวดๆเวลาเก่ามาที่กว่าละ อืม <laughs> สนับ แซ่บแห้งแข็งแล้วเนาะ เหลือแต่บักพริก เนี่ยต่อยตำพริก คำสุดท้ายแล้วจ้ะ กินหมดนี่ว่าไหว เวลาเวลาหลาย บักเขือเหมิดโอเค เหลือพี่นิดนึงอ่ะ ลูกสาวมากินหนังไก่ทอดมั้ง อืม มาพี่คำสุดท้ายอีกจักหน่อยนึง แซ่บต่อเนื่อง เดี๋ยว เช้าไม่แห้งสิกินต่อยคือเก่าอ่ะจ้ะ สู้หรอก กินในเมิดบ่ได้เวลาหลาย มาคำนี้เราก็สิล่ากันเนาะจ้าเนาะทั้งกินทั้งล่า พ้อกันคลิปหน้า Yai ต้อยสิได้กินหยัง แนวแซ่บๆหมด มาจ้าเนาะ กะล้านไปซ้ำนี่ก็ขอบคุณหลายๆเขามาเบิ่ง Yai ต้อย เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Yai ต้อยเด้อจ้าเด้อเพราะเป็นกำลังใจเนาะจ้าเนาะคนใหม่ก็เบิ่งเวลาให้มันได้เด้อค่ะเด้ออย่าให้มันไปอยู่หลังบ้านอย่าไปเป็นสแปมก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็ล้านไปซ้ำนี่ล่ะบ๊ายบายค่ะ